นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Know สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะมาเสนอเรื่องอะไรนั้น เชิญรับชมกันได้เลยครับ เครื่องยนต์ดีเซลทำไมถึงมีประสิทธิภาพมากกว่าเครื่องเบนซิน ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาต้องยอมรับว่าเครื่องยนต์ดีเซลเป็นที่พูดถึงอย่างมากในฐานะพระเอกในการลดการปล่อยไอเสีย ทั้งยังมีประสิทธิภาพในการขับขี่อย่างมาก เครื่องยนต์ดีเซลเป็นที่ต้องการของลูกค้าทั่วโลกไม่เว้นแม้กระทั่งชาวไทย มันให้กำลังขับเคลื่อนมากกว่าตอบสนองได้ดีกว่านั่นเอง แม้จะมีเสียงที่ดังกว่า ทว่าไปขุมกำลังแบบนี้ก็ได้รับการยอมรับทั่วโลกว่ามันมีประสิทธิภาพในการทำงานมากกว่าเครื่องเบนซิน และยังเชื่อกันอยู่แบบนั้น แม้ว่าจะมีการเปิดเผยเรื่องราวของการโกงค่าไอเสียครั้งมโหฬารที่ทำให้ทั่วโลกต้องคิดใหม่กับเรื่องเครื่องยนต์สันดาปแบบนี้ เครื่องยนต์ดีเซลมีประสิทธิภาพมากกว่าเครื่องยนต์เบนซินมาอย่างยาวนาน และเป็นที่ยอมรับในวงการวิศวกรรมของโลก ความเจ๋งของมันประกอบด้วยสองส่วนสำคัญคือ ตัวน้ำมันดีเซลเอง และอีกด้านคือการออกแบบเครื่องยนต์ที่มีประสิทธิภาพและพัฒนาการมาอย่างต่อเนื่อง น้ำมันดีเซล เรื่องไม่ลับที่ทำให้มันเจ๋งกว่า คนใช้รถทั่วไปอาจจะไม่ได้ศึกษาเรื่องค่าพลังงานที่ได้จากน้ำมันมากนัก แต่ในวงการเคมี เป็นที่รู้กันว่าน้ำมันดีเซลมีค่าพลังงานในภาพรวมมากกว่าน้ำมันเบนซิน โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเทียบกับความคุ้มค่าที่จ่ายไป ถือว่าดีมาก เรื่องนี้อาจจะลึกสักหน่อย แต่ในน้ำมันดีเซลมีค่าพลังงาน สี่สิบห้าจุดห้า เมกะจูลต่อกิโลกรัม ส่วนน้ำมันเบนซิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีค่าพลังงาน สี่สิบห้าจุดแปด เมกะจูลต่อกิโลกรัม ฟังแบบนี้น้ำมันเบนซินดูมีค่าพลังงานมากกว่า แต่เมื่อมาเปรียบเทียบเป็นหน่วยลิตร กลับพบว่าความหนาแน่นพลังงานน้ำมันดีเซลมีค่าโดยมาตรฐาน สามสิบหกจุดเก้า เมกะจูลลิตร กลับกันน้ำมันเบนซิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีค่าเดียวกันเพียง สามสิบสามจุดเจ็ด เมกะจูลต่อลิตร หรือมันมีค่าพลังงานในเนื้อน้ำมันมากกว่าราว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในตัวน้ำมันอยู่แล้ว เครื่องยนต์ที่ทำงานแตกต่างและพัฒนาต่อเนื่อง เมื่อมามองเครื่องยนต์ หลายคนน่าจะทราบดีอยู่แล้วว่าการทำงานเครื่องดีเซลใช้หลักการบีบอัดอากาศเข้าสู่ห้องเผาไหม้ และใช้การจุดระเบิดด้วยตัวเองจากน้ำมันดีเซล ในการทำให้กลไกลูกสูบหมุนเพื่อสร้างกำลัง ในทางหลักการทำงานนั้น มันต่างจากเครื่องเบนซินโดยสิ้นเชิง การให้น้ำมันจุดระเบิดด้วยตัวเองแทนการปล่อยวาร์ปไฟเข้าไป ทำให้มีความรุนแรงในการจุดระเบิดมากกว่าเครื่องยนต์เบนซิน ทำให้กำลังอัดของเครื่องยนต์ดีเซลมีความรุนแรงสูงกว่าในการทำงาน กำลังอัดสูงส่งผลให้มันสร้างแรงบิดที่ดีกว่า เราจึงเห็นเครื่องยนต์ดีเซลมีแรงบิดสูงกว่า แม้จะเป็นพื้นฐานเครื่องยนต์เดียวกันกับเครื่องยนต์เบนซินก็ตาม ยกตัวอย่างเครื่องยนต์บ็อกเซอร์ดีเซลที่ใช้พื้นฐานของเครื่องยนต์เบนซินในการพัฒนา ก็ยังมีแรงบิดสูงกว่า สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ในเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรดีเซล ที่เคยวางจำหน่ายในอดีต อัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง เร็วกว่าราว หนึ่ง วินาที แม้ว่าจะฟังดูไม่มากนักก็ตาม นอกจากนี้เครื่องยนต์ดีเซลยังประหยัดน้ำมันมากกว่าในการทดสอบจริง พบว่าเครื่องดีเซลซูบารุกินน้ำมันเพียงแค่ เจ็ดจุดสี่ ลิตรต่อ หนึ่งร้อย กิโลเมตร กลับกันเครื่องเบนซินกิน เก้าจุดสอง ลิตรต่อ หนึ่งร้อย กิโลเมตร ในการทดสอบบนเส้นทางเดียวกัน สาเหตุที่กินน้ำมันมากกว่า เนื่องจากเครื่องยนต์ดีเซลใช้สูตรการให้กำลัง Lean Burn มายาวนาน ซึ่งจ่ายน้ำมันน้อยกว่าอากาศในห้องเผาไหม้ ผิดกับเบนซินซึ่งเดิมที่ใช้สูตรสัดส่วน สิบสี่จุดเจ็ด ต่อ หนึ่ง ก่อนเปลี่ยนมาเป็น Lean Burn ในระยะหลัง ส่วนสำคัญที่มันทำให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น อีกด้านก็มาจากการพัฒนาเครื่องยนต์อย่างต่อเนื่อง อาทิเช่น ติดตั้งระบบ Direct Injector ฉีดตรงเข้าห้องเผาไหม้ รวมถึงมีการติดตั้งระบบเทอร์โบเข้ามาจนเครื่องดีเซลมีประสิทธิภาพรุดหน้ากว่ามาก เมื่อรวมกับที่เล่าไปตอนต้นว่าน้ำมันดีเซลมีประสิทธิภาพในด้านความหนาแน่นพลังงาน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จึงทำให้ประสิทธิภาพของเครื่องยนต์ดีเซลมากกว่าเครื่องยนต์เบนซิน อย่างไรก็ดี แม้ว่าจะมีประสิทธิภาพมากกว่า แต่เครื่องยนต์ดีเซลยังเป็นจำเลยสำคัญในแง่ของการปล่อยไอเสีย จากข้อมูลถ้าเทียบการปล่อยไอเสียแล้วนั้น เครื่องดีเซลจะปล่อยพวกก๊าซอันตราย เอ็น โอ เอ็กซ์ หรือไนโตรเจนออกไซด์ออกมามากกว่า นั่นเป็นเหตุให้พวกมันต้องมีการควบคุมมาตรฐานการปล่อยไอเสียอย่างเข้มงวด จนมีตัวกรองไอเสีย สองถึงสาม ชั้น เพื่อไม่ให้ปล่อยก๊าซอันตรายออกมา ถ้าตอบว่าเครื่องดีเซลทำไมมีประสิทธิภาพมากกว่า โดยสรุปคือ การวิศวกรรมใช้แรงอัดอากาศและการจุดระเบิดด้วยตัวเอง ยิ่งประกอบกับน้ำมันที่มีประสิทธิภาพสูงกว่า ทำให้มันเหนือกว่าเบนซิน ทว่าก็ปล่อยไอเสียพวกก๊าซอันตรายมากกว่าด้วยเช่นกัน